ค่ะ ต้นนี้จอมปลวกต้นผักหวาน นี่ต้นผักหวาน มาลูกมา ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยจะเหนื่อยไวแท้ เดี๋ยววันที่13พฤษภาคุณ ยายจะพาไปอยู่ธุดงค์บำเพ็ญถวาย วันวิสาขะค่ะ นี่ป่า สภาพป่าภูมิทัศน์สภาพป่ารอบดอย รอบดอยที่คุณแม่มาอยู่ขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณธรรมชาติขอบคุณเจ้าหน้าที่ ป่าไม้ที่อนุญาตให้ใช้พื้นที่ เพื่อนำพาผู้คนบ่มบารมี บำเพ็ญเนกขัมมะพรหมจรรย์ บวชกายบวชใจ เพื่อขัดเกลาเผาลนกิเลสตัวเองให้หมดไปจากชีวิต แม้เกิดภพใหม่ชาติใหม่ แม้ชาตินี้ด้วยก็จะพบแต่ความร่มเย็นและเป็นสุข เป็นที่พึ่งแห่งตนและผู้อื่นได้ เป็นต้นแบบต้นอย่างที่ดีในพุทธศาสนา เส้นทางนี้ทรหดมากค่ะมาราธอน สามารถฆ่ามารกิเลสตัวขี้ขลาดหวาดกลัวผู้คนได้ตั้งหลายคนแล้วนะดูซิก้อนหินก้อนนี้มีคนคุกเข่ากราบละให้เดินจงกรมกลางคืน กลัวมากจนตาลายนึกว่าเสือนั่ง เขม่าอยู่ คุกเข่ากราบเสร็จถึงรู้ว่าเป็นก้อนหินเห็นไหมกิเลสตัวขี้ขลาดหวาดกลัวมันไม่ใช่ธรรมดานะ มันหลอกตามันโหมัน เหลือเกินจริงๆอ่ะมันปล้นบารมีความ กล้าของคนไม่ใช่ธรรมดาเนาะกิเลสตัวขี้ขลาดหวาดกลัว ต้องอาศัยเส้นทางธุดงค์กรรมฐานนี่แหละประหารมัน อาศัยเส้นทางธุดงค์กรรมฐานนี่แหละ ประหารมารชั่วร้ายคือตัวขี้ขลาดหวาดกลัวตัวอ่อนแอขี้แย เพิ่มความกล้าฆ่ามารกิเลสให้มันตาย เพิ่มความกล้าฆ่ามารกิเลสตัวขี้ขลาดหวาดกลัวตัวอ่อนแอให้มันตายให้มันสิ้นซากจากใจก่อนที่เราจะตาย มันต้องตายก่อนตายค่ะ ฆ่ากิเลสให้มันตายไม่ใช่ตัวเราตายใจเราเมื่อไหร่เราก็เป็นอิสระเสรี ไม่ว่าจะบำเพ็ญบารมีขั้นอุกฤษลำบาก แค่ไหนก็ไม่ยีละแล้วถ้าไอ้ตัวนั้นมันตายไปจากเรือนใจเรา มันปล้นบารมีคนทั้งหลาย มันไม่ใช่ธรรมดา ทำให้คนตกนรกหมกไหมก็เพราะมารตัวขี้ขลาดบาดตัวอ่อนแอขี้แยนี่แหละตัวติดสุขติดสบายนี่แหละค่ะ แน่ลูกอย่าเข้าป่าสิคะ